ไม่ว่าวิวข้างทางจะเป็นยังไง ไม่นั่งเห่อก็คือหลับ
ได้ปะ
หนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งหนึ่งสอง อีกทีหนึ่ง เกือบพลาดเกือบพลาดหนึ่งสอง
จบ
มาเร็วมาเร็ว ทางไม่ไหวแล้วนะ
ใจแบบว่า
จบทริปก็คอลล่าต้องเข้าแล้วนะ คอโยก
ว้าว ว้าว
แล้วก็เสียวไปด้วย
โอ้ อ่ะดูทางข้างๆนะเหวเลยจ้ะ
ข้างบนอ่ะไม่รู้มันมีอะไร
เสาอันนู้นใช่ไหมข้างบน เนี่ยมันมีเสาตรงเนี้ย
แต่ในแมปจะถึงแล้วนะ
ใช่หรือเปล่า เสา
ต่อสัญญาณโทรศัพท์
เสา สัญญาณโทรศัพท์อ้าวมันอาจจะอยู่แอบแอบอยู่ตรงนั้นอะไปให้ถึง
อย่าบอกต้องขึ้นซ้าย
จะได้รู้
กูซ้าย
แสดงว่าอันเนี้ยคือบ้านใครไม่รู้ไม่ใช่ cable car ที่เราเห็น สรุปข้างบนคือเสาสัญญาณนะไม่ใช่ cable car
โอ้ยอย่างนั้นอ่ะ
โอ้ยร้องไห้แล้ว
คือแม็กติอ่ะ ถึงแล้วด้วย
จริงเหรอ
เลยนะ
มันบอกว่าถึงแล้วเหรอ
เนี่ยถึงแล้ว
เอาดี
จริง
และแรงมาก
ลงรถไปดูไหม ฉันต้องส่งนาตาชา
ถึงแล้วเหรอเอาดี ไหน cable car หรือต้องเดินขึ้นไปตรงนี้เอาโดรนบินไปดูไหม ช็อก feel ช็อกทั้งคัน จุด cable car นะคะก็คือเจอท่อนไม้หนึ่ง และทางมาคือยากมาก ก่อนจะไปทางที่ถูกต้องก็คือเจอมุมเด็ด ตรงนี้ทริปชะโงกทัวร์นะคะ เปิดกระจกแล้วก็ถ่ายแล้วก็ไป
เปิดกระจกถ่าย แล้วก็ใช้โดรนถ่าย
แล้วก็เอาโดรนบินแล้วก็ไป
อุ้ย
ไม่ว่าวิวข้างทางจะเป็นยังไง ไม่นั่งเห่อก็คือหลับตลอดทาง
น้อง น้องสาวไม่ได้นอนเมื่อคืน
อ๋อ
น้องสาวต้องตื่นเช้ามาทำกับข้าว
ใช่เหรอ
ใช่
ตื่นเช้าเพราะอะไร ทางที่ถูกต้อง นะ
นะ
ดูถนนนะถ้าถนนคูขระอย่างนี้ไม่ต้องเข้ามา
อย่าฝืน
ให้ไปถนนปกติเนาะ เนี่ยถนนสวยๆแบบเนี้ยก็คือไปตรงนี้เนาะ อันนี้ไม่เอาอย่าฝืน
อย่าหาทำเนาะ
เออ ที่คอไม่เข็ดอ่ะ
อีก 1.5
อีก 1.5 โลถึงแล้วไปปวดเอวปวดคออยู่ประมาณเกือบชั่วโมง โอเคเราได้ไปมีจิกุซี่ เนาะเราได้
ทำไมเตยต้องพูดไม่เต็มปากด้วยอ่ะ
ทดสอบสมรรถภาพรถ
ไม่เป็นไร
เออ
นี่ค่ะ
เนี่ยจอดขวางเนี่ย
เคเบิลคาร์ถึงแล้ว
เนี่ยโล่งๆ
มาจากตุรกีก็คือแป๊บเดียวเท่านั้น ว่าแต่ปิดหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะว่ามันปิดหรือเปล่า
แล้วหันมามองแล้ว
มีคนใช่ป่ะ โอเคไป ถึงแล้วนะทุกคน cable car ของจริงไม่จกตา นี่ มาง่ายนะแบบจาก Mestia คือนิดนิดเดียวถ้าไม่ไปผิดทาง แต่ไม่มีคนเลยอะ ปิดเหรอ โพส
2 ชั่วโมงที่อยู่ที่นี่
เอาหน้าเห็นไหมถ้าไม่งั้นไม่ได้ขับไปข้างหลัง
เฮ้ยถ้าเราไม่ไปตรงนั้นเราไม่ได้วิวนั้นนะ
ไม่ได้วิวนะเว้ย
มันปิดแค่วันนี้หรอหรือมันยังไงแต่คือในรูปมันมีคนมาไง ช่วงฤดูเนี้ย อาจจะปิด อาจจะเป็นปิดวันจันทร์
แต่ใน Google มันก็ไม่เห็นว่าวันจันทร์ปิด
เดี๋ยวเรา insert view ที่ถูกต้องให้
ต้อง วิวถูกต้องก็คือเดี๋ยวเอามาจากในเน็ต ไปค่ะทุกคน
ฮายมันปิดจ้าแม่
ปิดแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะส่งน้องโดรนขึ้นไป
<coughs> เก็บรูปนะครับ
เก็บวิวมาให้ดู
แล้วเมื่อกี้ถามจาก คุณลุงคนพื้นที่เขาบอกว่าให้เราขับรถ <laughs> อ้อมเขาไปตรงที่เราหลงไปเมื่อกี้
ถือว่าเราไม่ได้ลง ถือว่าเราไปมาแล้ว
ถือว่าเราไปมาแล้วก่อนการ the same view
เยี่ยม
อะไรนะ
เหมือนเรารู้ก่อนการอะว่าตรงเนี้ยมันจะปิด
สั่งพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้ว
โอเค
เรารู้ล่วงหน้า
มาใส่ลูกกัน
เก่ง
อย่าไปปิดทางมัน นะครับ หนึ่งสอง ทำร้านอาหาร
อุ้ยอุ้ย
ถ่ายคลิปเร็ว
น้องจะเอาโดน
แล้ว
น้องมาแล้ว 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 อย่าต่ำมาก เดี๋ยวน้องกินโดน เดี๋ยวเราพาทุกคนมา กินกาแฟ ชื่อร้านว่า ERTI KAVA ไปค่ะ
ดีไหม
แลนด์มาร์ค
เลย
แลนด์มาร์คข้างถนนค่ะ
แต่คืองามมากแม่
ใช่ มันจะเห็นเป็นวิวน้ำตกข้างหลัง จอดถ่าย
ระหว่างทางไป Mestia
ใช่ใช่
อืม
หน้าแบบ
ดินนี้ก็สวย
อันนั้น ไปแล้วจ้ะ เจ้าของวิ่งไปนู่นแล้วจ้ะ เจอไหมพี่ตั้ม ฮะ ไม่เจอเหรอ
ได้คอนเทนต์
มึงได้คอนเทนต์อีกแล้วเหรอ
ได้คอนเทนต์ละ ต้องคุ้มหน่อย โดรนหาย <laughs> ยังไม่หาย โดรนอยู่ในป่า ปีนไปเอาโดรนกันแล้ว เหมือนน้องอ่ะ บินไปจอดอยู่ในเนี้ย เพราะว่าแบตหมด มันก็เลยลงจอดเอง เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดู ล่าสุดคือมาเดินเขาแล้วจ้ะ เจอไหมพี่เท่ ไม่เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะ
เรามาเดินป่าประเทศจอร์เจียกัน
วันนี้เรามาเดินป่านะ เราไม่ได้มาเที่ยว เข้าไปนู่นเลยเหรอ
ไปหาเห็ด ในป่าจอร์เจีย
เจอไหมเจอไหม
ระวังลื่นนะ
นู่นค่ะ ขึ้นไปแล้วค่ะ เจอไหมคะซีด เดินมาสวยๆน่าจะเจอนะ
จะถึงไหม
โดรนอยู่ไหนอะ
อยู่ในป่า
Full turn สิ เจอจนได้ ไปปีนเขามาเหรอ
ปีนเขาอ่ะใครยังไม่เคยมี moment เดินป่าที่จอร์เจียแนะนำให้ตานะจ๊ะ
เย่เย่เย่
มันติดอยู่ตรงไหนอะบนต้นไม้เหรอ
มันหล่นลงพื้น
อยู่กลาง
กลางป่า
อ๋อ
ครับ
อย่า มาบุกป่าจอร์เจีย คิมมานี่แล้ว
เจอแล้ว
เจอแล้ว โอ้ยไหนโชว์สิ
สภาพดีนี่ไม่เป็นอะไรเลย
น้องยังอยู่เย้
มันหลุดขาข้างหนึ่ง
พี่แป้ง นี่คือสภาพที่น้องตกอยู่ มานะจ๊ะเดินป่าจอร์เจีย
สิ่งที่ได้จากการไปเดินป่า
หาย
ชีเมจะได้
เมืองไม่ใช่มันมีมากกว่าหนึ่งเหรอ
เดินป่าพร้อม
หัวเหอะมีไหมเนี่ย
แถม หาโดนแถมหนอน
แล้วพี่เอกร้องตกใจหมดว่าลืมอะไร
เออนึกว่ากรีดอะไรวะ
มีแต่เรื่องแต่ราวเนาะ
วันนี้
วันนี้แม่งพีคจริง
วันนี้มันไม่ดีนะเนี่ย
หนึ่งวันพันกว่าเรื่อง
จอดไหมตั้งเนี่ย
ฟ้าไม่สวยแล้วไปเถอะ
อ๋อ <laughs> หลังจากโดนหายก็สงบเสงี่ยมเจียมตัวเลยนะคะ
เมื่อกี้ยังจ่อย
คิดแบบว่าหน้าซีด หรือว่าที่เราไปบูชาพระพุทธจิตพระพุทธจิต
มึงผิดตั้งแต่ตรงนี้แหละ มึงไม่ได้แล้ว
พระพุทธจิตพระบิดาอาเมนที่โบสถ์ที่อุสกุลี
เออ ที่เราไปโบสถ์มาไงทำให้เราเจอโดน
นี่ปะ
นี่อันนี้ปะ
อันนี้แหละ
อันนี้ เออ อันนี้แหละ
ใช่ไหม
อันนี้เรามาถึงวิวสะพานตรงทาง ไป Mestia หรือว่าทางกลับนะคะ สวยมาก แล้วตรงนี้มันน้ำตกด้วย
SARO.
ลำธาร และน้ำตก น้อยๆ ตรงนี้ วิ่งแม่ เดี๋ยวเราไปดูภาพถ่าย สะพานมันก็ใหญ่อยู่อะน่าจะมันเป็นทางผ่าน จอดได้ อยู่ถัดจาก Wooden Bridge ขาไป Mestia
หนึ่งสองสาม เลิศหนึ่งสอง เออไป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 เออไปไป
ชาวคณะ
5 ชั่วโมงนะทุกคน
ไปถ่ายรูปกลุ่ม เดี๋ยวถ่ายนะวันเนี้ย
เธอมาอยู่ข้างเนี่ยปอน
สะพานไม้อยู่อันถัดไปเดี๋ยวถ่ายจากให้ดูจากบนรถ
อ๋อมันอีก300 โลเอง
ถึงเมืองอะนะ แล้วคือปวดฉี่มากตอนเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าถึงที่พัก
ปวดฉี่อะ เป้าหมายถัดไปคือไปหาห้องน้ำ อี wooden bridge ใช่ปะ
เออ
เนี่ยอันเนี้ยคือสะพานไม้
ไป
ไม่เอาดีกว่าดูน่ากลัว
ดูไม้ไม้ใหม่
ถ่ายตรงตะกี้เถอะ เลือกเอารถหรือวัว
ให้เขาไปก่อน
เอ้ยวั
อ๋อมีหม
หมา
วนางหลีกทาง
า
หมาแบบว่าลบ
ให้มีหมาเดิน
ลบรถลบรถ
อ๋อ
หมารถวัว
โอเค
ฮัลโหล
แม็ก
ฮายมันจะเตะเตะเข้ามาเลยนะ <laughs> ถนนที่นี่มีทุกอย่าง
ต่างกันยังไงอ่ะน้ำ
นี่ปิ่มขอบอันนั้นลงไปหน่อย
อันนี้น้ำแบบ small แบบ medium
ไม่เอาหมายถึงไอ้
ต่างกันยังไงวะ
ขนาดแก้ว อันนี้มันบิ๊กไง
แต่ถ้า big ก็คืออันนั้น <laughs> งง รถบรรทุกเยอะมาก
เจอรถบรรทุก
ตอนนี้คือ 4 ทุ่มกว่า
ยาวไปนู่นกระบวน
ยาวมาก ขบวนรถบรรทุก
อย่าเรียกรถบรรทุกรถไฟ เอารางมาใส่เนี่ย
เออเหมือนรางรถไฟอะ
ใช่
ถึงที่พักแล้วทุกคน เป็นเวลาเที่ยงคืน กว่าๆนี่ที่พัก ชื่อ เป็นเกสต์เฮาส์นะคะ เข้าห้องไหนอะข้างล่างเหรอ ที่นี่ใช่ไหม เป็นเหมือนบ้านพักรวม ประมาณทรงเดิมๆที่เราอยู่กัน ก็มีห้องครัว ห้องน้ำ มันมีห้องน้ำ2ห้องนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นห้องข้างบนอีก1ห้อง ข้างล่างมี2ห้อง ข้างบน1ห้อง ใช่ อันนี้คือห้องเจ้าของ ห้องเราอยู่ห้องนี้ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในตัว นี่ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งถึงที่พักแล้วเรียบร้อย เดี๋ยววันนี้เราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะบายขอบคุณสำหรับการรับชมยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ